เขาพูดเรื่องจริงโน้ตอุดมเนี่ยเขาบอกนะ นะครับอะไรเนี่ยอ่าเขาก็ล้อเลียนนักการเมืองอ่าอุ๊งอิ๊งอ่ะ นะล้อเลียนอ่ะเขาล้อเลียนนะอืมนะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีประชาชนจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะอ่าปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปเขาก็ปิดสวิตช์อย่างอื่นเปิดอย่างอื่นและสุดท้ายก็ลงนะนะอ่านะอ่าลงลงท้ายด้วยคำว่าตอแหล ตอแหลเนี่ยเขาก็ล้อเลียนคุณอุ๊งอิ๊ง นะอ่านะครับไม่มีทัวร์อะไรลงครับ เนี่ยไทยรัฐไป ไปบอกว่าทัวร์ลงไม่มีนะทัวร์ที่ไหนนะเนี่ยไทยรัฐเอง นะเสนอข่าวจะเอียงหรือเปล่าเนี่ยไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะ เนี่ยโดนแซวนะครับไม่มีทัวร์ไม่ลงนะครับมีแต่คนชื่นชมคุณโน้ตนะไทยรัฐออนไลน์ถ้าฟังอยู่นะเนี่ยเนี่ยไปโพสต์เมื่อสามสิบหกนาทีไม่มีทัวร์ลงนะมีแต่คนชอบ อืม เออนะครับไม่มีแล้วก็ทัวร์ไม่ลงนะครับ แหมลงโพสต์เอียงๆไงในไทยรัฐเนี่ยนะ นะครับไม่มีทัวร์อะไรทัวร์ที่ไหนเนี่ยประชาชนนะมีแต่คนชอบ นะเออนะฮะคนชอบนะเขาก็ล้อเลียนคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สว ประชาชนจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอ่านะเออแล้วก็เสร็จแล้วก็คุณ อ่าโน้ตอุดมเขาก็มาล้อเลียนก็เปิดสวิตช์แทน แล้วก็ตอแหลตอแหลแล้วเขาล้อเลียนนะเขาก็บอกว่าไอ้สิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดตอนหาเสียงนั้น กับในวันนี้ นะมันพูดกันคนละอย่างเลยนะนะครับพูดคนละอย่างก็คือคนตบัดสัตว์นะ เพราะฉะนั้นคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊งมันก็จะน่าเชื่อถือไหมล่ะตอนหาเสียงคุณพูดอย่าง แต่พอคุณได้เป็นรัฐบาลคุณพูดอีกอย่างตอนหาเสียงคุณบอกว่าอะไรจะไม่จับมือกับ พรรคที่สืบทอดเผด็จการ กับจะไม่จับมือกับลุงตู่ลุงป้อมแต่พอมาเป็นรัฐบาลคุณไปจับมือไปข้ามขั้วคุณบอกจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยคุณก็มามาอยู่กับฝ่ายประยุทธ์ คุณเคยบอกว่าคุณจะดำเนินคดีกับประยุทธ์เหมืองทองอัครา เป็นไงสุดท้ายเป็นไงคุณไปจับมือเขาไปยกมือไหว้เขาไปขอคะแนนเขาเพื่อพรรคคุณจะได้เป็นนายกสวก็ไปยกมือไหว้เขา นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณก็ไม่ได้รักษาคำพูดเพราะฉะนั้น ตั้งแต่คุณหาเสียง ไม่ได้รักษาคำพูดก็โดนด่าตบัดสัตว์ไม่รักษาคำพูด โกหกประชาชนเนี่ยพรรคเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกโดนด่ายับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้มาพูดอะไรอีกผมเชื่อไม่มีประชาชนเชื่อ ตัดสินใจถูกต้องแล้วนะตั้งพรรคการเมืองข้ามขั้วนะนะแล้วก็นะเอ่อไม่ต้องรอสิบเดือนนะทำต่อไปให้คะแนนเต็มสิบไม่มีใครไม่มีใครให้คะแนนคุณหรอกเมื่อวานนี้คุณมาแถลงข่าวนะ ผมเชื่อว่าวันสองวันเดี๋ยวก็มีการทำโพลเชื่อนะคะแนนคุณจะตกต่ำจากเดิมเนี่ยคุณได้สิบล้านเนี่ยพรรคเพื่อไทยคุณอาจจะเหลือแค่ห้าล้าน เพราะเมื่อวานเนี่ยคุณถูกด่าเยอะ นะคนที่เขาฟังมีแต่คนด่าไปดูคอมเมนต์ในโซเชียล อยู่ดีๆคุณก็ไปด่าพรรคก้าวไกล ว่าสร้างวาทกรรมทำร้ายคุณใส่ร้ายคุณ นะเหยียดหยามคุณไม่มีใครเหยียดหยามคุณหรอกทุกวันเนี่ย ที่ โซเชียลหรือพี่น้องประชาชนดูถูกพรรคก้าวไกลเพราะอะไรเพราะการกระทำของผู้บริหารพรรคบางคน นะบางคนที่ไป พูดจาแล้วไม่รักษาคำพูดตบัดสัตว์ จนถูกโซเชียลล้อเลียนว่าผู้บริหารพรรคบางคนตอแหลตอแหลตอแหลนะครับนะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดจากการกระทำของคุณมันไม่ใช่วาทกรรมเกิดจากการกระทำของ ของผู้บริหารพรรคบางคนที่มันไปหาเสียงแล้วโกง โกงประชาชน นะ นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเกิดจากการกระทำของ นะคนที่เป็นผู้บริหารพรรคเพื่อไทยบางคนที่ไปหาเสียงแล้วไปไปลักษณะเหมือนการโกหกกัน นะพอเวลามาเป็นรัฐบาลมันเป็นอีกอย่าง บอกจะจับมือกับก้าวไกลก็ไปงานทีมก้าวไกลทิ้งจับมือกับ พรรคที่สืบทอดกับเผด็จการบอกจะเล่นงานประยุทธ์ไปไงไปกราบประยุทธ์แทน บอกจะไปปิดสวิตช์สวก็ไปไปกราบสวแทนสิ่งเหล่านี้ประชาชนก็มองว่าเป็นการโกง เป็นการทรยศกับประชาชนหรือไม่ซึ่งผมเชื่อว่าการเลือกตั้งสมัยหน้าพรรคเพื่อไทยจะแย่หนักไม่มีทางคะแนนเต็มสิบมีติดลบสิบมากกว่า นะครับนะแล้วเมื่อวานเนี่ยคุณก็ไปว่าก้าวไกลหนักเลย แล้วคุณก็บอกว่าเรามีผลงานอย่างนั้นยังไม่เห็นมีอะไรเลยคุณหาเสียงมาคุณบอกว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลเนี่ยทำทันที นะแจก หนึ่งหมื่น บาทเงินดิจิตอลแจกทันที นะคุณตกลงตั้งรัฐบาลมาสิบเดือนแล้ว อยู่ในอำนาจ เจ็ดเดือนคุณยังไม่ได้แจกสักบาท ก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่คุณหาเสียงนั้นคุณยังคิดไม่รอบคอบนะคิดแบบหยาบๆแล้วก็ไปหาเสียงถึงเวลาแล้วไม่มีเงินดิจิตอลแล้วก็ผิดกฎหมายคุณก็ไม่มีเงินแจก จนถึงวันนี้ นะครับผ่านมาสิบเดือนไปไง นะครับนะ นะผ่านมาเก้าเดือนสิบเดือนไปไงคุณแจกก็ยังไม่มีก็เนี่ยโกหกอันที่หนึ่งสองค่าแรงขั้นต่ำเป็นรัฐบาลทำทันทีหกร้อยบาทไม่มีนี่ก็โกหกที่สอง โกหกที่สามเงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้าไม่มีไหมไม่มีโกหกที่สามโกหกที่สี่ รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณนำเสนอตอนหาเสียงเนี่ยคุณนำเสนอแบบนะแบบหยาบๆนะ แบบไม่รอบคอบคิดหยาบๆนึกอะไรคิดๆมาแล้วก็ไปให้ประชาชนแบบดูแล้วตื่นเต้น นะประชานิยมเออเลือกกูนะ นะเออนะเงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้าค่าแรงหกร้อย นะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายแจกเงินดิจิตอลคนละหมื่นปรากฏคุณไม่ได้นึกไม่ได้คิดให้รอบคอบว่ามันทำได้หรือเปล่า นะไม่ได้คิดเลยไม่มีรายละเอียดอยากพูดอะไรก็พูดไป นะทำนองเหมือนชาวบ้านเขาบอกโกหกไปก่อนบางคนก็พูดแรงเลยตอแหลไปก่อนนะพอเมื่อวานนี้มาพูดใหม่เขาถึงนะอ่าโน้ตอุดมถึงบอกว่าอย่าตอแหลอย่าตอแหลนะเห็นนะเขาถึงบอกว่าตอแหล นะอย่าโกหกอย่าตอแหลก็คือว่าอะไรอย่าอย่าเป็นคนที่พูดอะไรมากง่ายอะไรทำไม่ได้อะไรยังไม่มีรายละเอียดเลยก็พูดไปนะโกหกไปก่อนอะไรเงี้ยอย่างเมื่อวานนี้ก็บอกแล้วจะตั้งสถานีโทรทัศน์ซอฟต์พาวเวอร์พอนักข่าวไปรุมถามไอ้รัฐมนตรีใหม่ผู้หญิงคนไทยอีสาน ของพรรคเพื่อไทยตอบไม่ได้เลยแต่บอกว่าอะไรตั้งสถานีโทรทัศน์สำหรับซอฟต์พาวเวอร์เขาถามว่าตั้งยังไงช่องไหนไม่มีรายละเอียด นะครับคุณยังไม่มีรายละเอียดเลยแต่คุณไปพูดแล้ว นะเหมือนการหาเสียงเนี่ย นะคุณบอกว่าอะไรค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทคุณยังไม่ได้มีการประชุมกับไตรภาคีเลยแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงมันจะได้ ค่าแรงเท่านั้นตรงนี้ นะเพราะการจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำได้มันต้องมีนายจ้างลูกจ้างฝ่ายรัฐบาลสามฝ่ายเขาเรียกว่า คณะกรรมการค่าจ้างนะเพราะฉะนั้นคุณก็พูดไปเรื่อยมีปากก็พูดไปตั้งสถานีโทรทัศน์ซอฟต์พาวเวอร์นักข่าวก็ไปถามไอ้ไอ้รัฐมนตรีใหม่ภาคอีสาน นะเออใหม่เนี่ยนะเป็นยังไงครับจะตั้งสถานีโทรทัศน์ยังไงซอฟต์พาวเวอร์ไม่มีรายละเอียดตอบไม่ได้ก็เหมือนการโกหกประชาชนหรือเปล่าหรืออาจจะถูกเรียกว่าตอแหลหรือเปล่านะครับนะคนก็ไม่มีใครเชื่อแล้วโกหกไปเรื่อย นะบอกนั้นแบบนั้นแบบนี้จะแจกนั้นตอนนี้มันไม่มีอะไรต่างๆมันเหมือนน้ำลาย น้ำลายแล้วก็คำพูดเนี่ย ของผู้บริหารพรรคเพื่อไทยบางคนเนี่ยที่มันมันประชาชนมันเริ่มไม่เชื่อเลยอะไรคุณพูดไปแล้วคุณก็ไปทำ คุณก็ทำตรงกันข้ามผมว่าไม่มีใครเชื่อคำพูดนะ คะแนนนิยมผมว่ายิ่งแย่ไปเรื่อยอยู่ไปคะแนนยิ่งตกต่ำไป นะสมัยหน้าไม่รู้เหลือเหลือห้าล้านหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะแล้วรู้ได้ไงนะอยู่ไปสามปีครึ่งแล้วคะแนนจะเต็มสิบผมว่าไม่มีหรอกผมว่าคะแนนติดลบไปเรื่อยๆแย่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 นะดูผลสำรวจนะครับ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ย อุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์เป็นแค่ลูกคุณทักษิณอย่างเดียวไม่ได้มีความรู้ความสามารถ ระดับที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ใครฮะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คุณดอกเตอร์เศรษฐพุฒิ เขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ มีประสบการณ์ทั้งในประเทศต่างประเทศ นะมายาวนานเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ปรากฏอุ๊งอิ๊ง ลูกคุณทักษิณซึ่งไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์เลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการคลังไม่ได้จบมาโดยตรงเลยอยู่ดีๆครับ ไปยืนอ่านสคริปต์ เอามือถือขึ้นมาแล้วก็ยืนอ่านผิดๆถูกๆแล้วเสร็จแล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่า ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย กฎหมายในประเทศไทยพยายาม นะพยายามที่จะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นอิสระจากการเมือง นะครับ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าเป็นอุปสรรค ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ นะแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะ เป็นตัวปัญหาทำให้หนี้สินเนี่ยมันไม่ลดหนี้สินเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น เพราะนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการขาดดุล นะครับนะนะนะครับนะครับนะครับเนี่ยก็ไปว่าเขาว่า ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวปัญหา ในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจโอ้โหไปว่าเขา นะครับตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่รู้จักบทบาทหน้าที่ตัวเอง ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะครับ เขามีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินการคลังเขาต้องเป็นกลาง นะครับไม่ใช่มาอยู่ภายใต้ อานัต นะ เออนะครับเดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะไม่ใช่มาอยู่ภายใต้อานัต นะของนักการเมือง นะครับคุณไปด่าไปว่าเขาไปวิจารณ์เขาเสียเสียหายหายคุณเป็นใครความรู้ก็ไม่มีไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์ไม่ได้มีความรู้ด้านการเงินการคลังอะไรต่างๆเลยมานั่งอ่านสคริปต์ผิดๆถูกๆคุณก็เรียกว่าอ่านโพย คนอื่นที่เขามายืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาก็อ่านด้วยเขาก็ออกมาแล้วเขาก็พูดเลยมีแต่อุ๊งอิ๊งอยู่คนเดียวคอยอ่านสคริปต์ผิดๆถูกๆคุณไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์วิจารณ์ผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยว่าเขาตัวเป็นตัวปัญหาเป็นอุปสรรคทำให้หนี้สินไม่ลด เนี่ยมีทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่สำเร็จเหมือนเป็นตัวถ่วงความเจริญน่ะแปลละ นะครับ นะการวิพากษ์วิจารณ์แบงก์ชาติเป็นการกระทำที่เสียมารยาทมากและตัวคุณก็ไม่ได้มีความรู้อะไรต่างๆที่จะไปวิจารณ์เขาเลย นะเป็นเรื่องที่น่าอายมากคะแนนตกต่ำเลยเมื่อวานคนด่ากันลืมเลย นะครับนะก็ฝากไว้นะครับ เราก็เป็นแค่ลูกอดีตนายกรัฐมนตรีความรู้ความสามารถเราก็ไม่ได้มี นะไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่